ร้านนี้มีชื่อว่าเซไคโนะยามะจัง ร้านอาหารสไตล์นาโกย่าแท้ๆที่ได้รับแฟรนไชส์มาจากนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น โดยร้านนี้เปิดมาแล้วถึง สามสิบ ปี มีมากกว่า เจ็ดสิบ สาขาในประเทศญี่ปุ่น โดยเจ้าของร้านบอกเราว่า เขาใช้เวลาถึง ห้า ปี ในการขอแฟรนไชส์จากคุณลุงที่นาโกย่า จนมาเปิดเป็นสาขาที่ประเทศไทยนี้
เออคุณลุงครับ ผมอยากเอาร้านนี้ไปเปิดที่ประเทศไทยครับ
ไม่ได้หรอกเพราะต้นตำรับมันอยู่ที่นี่
แต่ผมอยากให้คนไทยได้กินของอร่อยแบบนี้มากๆเลยนะครับ
งั้นเอาไปเลย โดยเมนูที่ทางร้านแนะนำก็จะเป็นปีกไก่ทอดรสต้นตำรับ ที่เป็นสูตรจากนาโกย่าแท้ๆลอกเลียนแบบไม่ได้ แต่เมนูอื่นที่อร่อยไม่แพ้กันเลยก็มี ยำชิโอคาระ หรือเมนูอื่นๆก็มีหมูทอดราดซอสมิโซะ ซุปกิมจิ ชีสทอด แซลมอนสลัด และของหวานที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ไอศครีมมันหวานญี่ปุ่น อร่อยทุกอย่างแบบนี้เราควรทำยังไงดี
เราก็ควรไปกินกันเลยแซ่ไปกันเลย
อุ
โอ้โหเห็นไหมครับนี่คุณผู้ชมครับผมนี่นะฮะก็คือแต่ละเมนูนะครับผมของร้านอ่ายามะจังชอบ
้ ย แต่ต้องบอกเลยว่าไม่เหมือนที่บ้านเราอะทั่วไปอะ
ปีกไก่ใช่ไหมเออ
ก็เออวิธีการทอดหรือไก่หรือสูตรนะครับคือ
อืม
ครับ
ค่ะ
ผมมีซอสเนี่ยผมนำเข้า
ฮะ
ค่ะ
ผมนำเข้าจากนาโกย่าเลยนะครับคือเอาง่ายถ้าใครที่เคยไปกินที่เมืองนอกนะที่นาโกย่าเนี่ยเหมือนเป๊ะเนี่ยว่ะ
แต่เห็นเขาบอกว่าปีกไก่นี่ต้องแบบรูดเอาอย่างนี้ใช่ไหมมีวิธีทาน
มีวิธีมีวิธีได้
มีวิธีก็
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวลองพี่แจ็คลองถือคนละปีกเลย
ลองแล้วผมลองมาแล้วนี่นะครับก็จับอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม
นะครับ ฮะ
แล้วก็บิดหักนะฮะนี่
ครับ
ว้าว
แล้วก็จับอย่างนี้นะครับดูนะฮะ เห็นไหม
อืม จริงด้วย
อร่อยมาก
อ่ะ
นี่นี่
อืม
กินเสร็จเขาก็มีวางให้
ครับเขามีโถครับโถ
ไปเลย
อืม
ไปดูให้เลยบิดอย่างนี้จับอย่างนี้
เด็ด
อืม
หลุดออกมาเลย
ดูดิ อืมมันมีความอร่อยของซอสนะฮะ
ครับ
ซอสเขาไม่เหมือนใครจริงๆเนาะ
เออว่ะเฮ้ยอร่อยว่ะ อ่ะมาเมนูต่อไป
อืม
เป็นชีสทอดเนาะเขาบอกว่าเด็กชอบมากอืม
ครับ
เป็น
นี่นะฮะ ชีสเน้นๆเลยอ่ะกัดเข้าไปแบบนุ่มนะฮะนุ่มตัวแป้งแล้วก็ชีสหนุบ
อื ม ใครที่ชอบชีสต้องกิน
ๆนะฮะ
คือได้ชีสเน้นๆอย่างที่แจ็คบอกเลย
ใช่ครับ
ส่วนอันนี้หมูทอด
หมูทอดราดซอสมิโซะครับใช่ครับ
อืม
อันนี้ก็คือเราจะเอาหมูเนี่ยมาพันไม้นะครับพันไม้เตรียมไว้ก่อนแล้วก็มาเขาเรียกว่าเกล็ดขนมปังนะครับแล้วก็ลงไปทอดพอทอดขึ้นมาปุ๊บเราก็มาจุ่มมิโซะนะครับ
ฮะ ครับ
อืม
อืม ดีเนาะ
คุณคะอร่อยมากค่ะคือไม่เหมือนที่เราเคยกินอ่ะ
เฮ้ยอร่อยว่ะพี่
มันเป็นรสต้นตำรับจากนาโกย่าจริง
ครับ
แต่วัตถุดิบเขาดีคุณผู้ชมนะมาต่อไปนะครับ
อันนี้เป็นเอ่อแซลมอนสลัดครับ
ไม่
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นผักสดๆเลยนะครับก็จะเป็นไอ onion slice นะครับกับบวกกับแซลมอนแล้วมีแตงกวา
สดสด
ๆดีไหม
มีแบบ ตัวน้ำยำของเขาดีมากใครที่ชอบทานพวกสลัดอ่ะตอบโจทย์
ครับ
อันนี้เขาเรียกโยยากิโซบะ
เขาเรียกว่า ไต้หวันครับไต้หวันยากิโซบะนะครับ
อ่า อืม
เป็นไงเธอ
อร่อยมากค่ะอืมคือรสชาติเขาถึงเส้น อ่าเขาผ่าถึงเส้นเลยอ่ะ
ก็จะมีออกรสเผ็ดเช่นกันนะครับ
ดีไหมฮะ
ดีมาก
อีกเมนูหนึ่งนะฮะเป็นอะไรครับคุณพี่อันนี้
ครับก็คือเป็นเอ่อไอศครีมกับมันหวานญี่ปุ่นนะครับ คือมันหวานเนี่ยเราเอาไปทอดพอทอดเสร็จปุ๊บเราจะโรยน้ำผึ้งหน่อยหนึ่งนะครับแล้วไอติมเนี่ย homemade ขอบอกเลยว่า homemade ลูกค้าสั่งทุกโต๊ะครับ
ไอศครีมนี่เป็นรสอะไรนะคะ
รสนมครับ
อืม
ครีม
อยากให้ทานคู่กันครับ
มันเหมาะมากมันหอม หอมมากอร่อยมากเลยค่ะ
อืม
ขอบคุณครับ
มันหอม มันหอมมันแล้วผสมกับนมแล้วมันแบบ
อืม
กลมกล่อมละมุนลิ้น
สุดๆอ่ะขึ้นสวรรค์อ่ะเอาคำนี้เลยแล้วกัน
ใช่ สวรรค์ชั้นเจ็ด
อื
ก็เลย
ม ดีเนาะ
อืมดีมาก
สำหรับร้านเซไคโนะยามะจัง สาขานี้ก็ตั้งอยู่ที่โครงการเดอะแมนเนอร์สุขุมวิท สามสิบเก้า และนอกจากนี้ก็ยังมีสาขาธนิยาสีลม สาขาพีเพิลพาร์คอ่อนนุชและสาขาเปิดใหม่อารี โดยเมนูที่ทางร้านแนะนำก็จะมี เมนูปีกไก่ทอดรสต้นตำรับ ห้า ปีก ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ยำชิโอคาระ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท หมูทอดราดซอสมิโซะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ซุปกิมจิ สองร้อยยี่สิบ บาท ชีสทอด หนึ่งร้อยสามสิบ บาท แซลมอนสลัด สองร้อยห้าสิบ บาท ไต้หวันยากิโซบะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท และของหวานที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ไอศครีมมันหวานญี่ปุ่น ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท รับรองว่าคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปอย่างแน่นอน ยังไงก็ไปลองทานกันได้เลยนะครับ